เอ่อเอ่อสวัสดีพ่อแม่พี่ซีลาวอีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาแล้วครับฝนหลังจากหายไปหลายวันครับ มาแล้วมาแล้ว หลังจากหายไปหลายวันฝนครับ ที่ บ้านซับตะพอนะครับตำบลหนองมุนาคนะครับเนาะนี่ อะไรเนาะครับทางบ้านพ่อพ่อแม่พี่ <laughs> ไปวานเขาวานเขากันไป ตกแห้งอยู่ครับตกแห้งอยู่ มาแล้วมาแล้วบาดนี้ เจ้าหน้ายิ้มเหรอครับบัดนี้ ไถวาน วานเขาวาน น้ำไหลทางละบาดนี้ โอ้ฝนสาดเลยเด้บัดนี้ ฝนสาดมาแล้วฝนสาดมาแล้ว มื้อนี้วันพุธโอ้ยตลาดนัดทำเนี้บาดนี้ แม่ค้าตลาดนัด ฝนตกซาละบาดนี้โอ้ เออเอาให้ฝนตกซะ <laughs> แม่ค้าทนเอาเด้อแม่ค้าเอ้ยข้าวหน้ายิ้มแน่ <laughs> แห่งหายไปหลายวันแล้ว มาแล้วมาแล้วบาดนี้ ครับวันนี้นะครับ ที่ยงยุทธนะครับพี่ติงนะครับลำเพลิน Official นะครับ ก็มากราบหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับ ที่ วัดแสนสุขนะครับ พอดี ผม ติดภารกิจนะครับเนาะโอ้ยแล้วบ่ได้ไป ต้อนรับ <laughs> Happy Birthday นะครับเนาะแม่ติงเด้อครับ ให้ แข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆนะครับเนาะ Happy Birthday เพิ่นนะครับเนาะวันเกิดเพิ่น ให้หลวงปู่อาบน้ำมนต์ โอ้ยโอ้ยฝนสาดแล้วฝนสาดแล้วบัดนี้ โอ้ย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 ฝนสาดแล้ว โอ้ย ฝนสาดแล้วฝนสาดแล้ว พอดีทาง ถนนหน้าบ้านนะครับทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะถนนสาย หัวทำนบ ทับตะข้อหัวทำนบนะครับเนาะ เนาะ หายไปหลายวันครับเพิ่งกลับมาครับฝน ตกแห้งอยู่ครับตกแห้งอยู่ เรียนกำลังจะเลิกโอ้ ฝนก็แห้งลมก็เริ่มมาแล้วครับโอ้ ฝนเด้อลมก็แห้ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับโอ้เป็นยังไงทั้งบุญครับฝนบ่ ทั้งนี้ฝนตกแห้งครับนี่เอาครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องทรง ชาแนลด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ